กำหนดการตั้งชื่อเหตุการณ์โดย สี่ ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เมื่อมีการแจ้งเหตุเข้ามาแล้ว
เจ้าหน้าที่ เอส ซี Operator
จะต้องเป็นผู้สรุปเรื่องเพื่อให้เนื้อหาที่แจ้งเข้ามามีความเป็นทางการมากยิ่งขึ้น เป็นการสรุปเพื่อให้ผู้บริหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาอ่าน และให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้ โดยการตั้งชื่อเรื่องที่สรุปมีข้อกำหนดง่ายๆ โดยหลัก สี่ ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ดังนี้ค่ะ Who ใคร What ทำอะไร Where ที่ไหน When เมื่อไหร่ และ How อย่างไรนั่นเองค่ะ ขอยกตัวอย่างการตั้งชื่อเหตุการณ์ดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถูกรถกระบะชนแล้วหนี หน้าโรงเรียน กอไก่ วันที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าหลัก โฟร์ ดับเบิลยู วัน เอช อย่างครบถ้วนคือ นักเรียนชั้นป สาม หรือ Who ถูกรถชน นั่นคือ What ที่หน้าโรงเรียนกอไก่ Where วันที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือ When พุ่งเข้ามาเฉี่ยวชน แล้วหลบหนีไป ก็คือ How นั่นเองค่ะ แบบนี้จะทำให้ผู้บริหารทราบเหตุการณ์คร่าวๆ ตั้งแต่อ่านชื่อเหตุการณ์ และจะช่วยทำให้สามารถประเมินความสำคัญ เร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยนั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ